เอามานี่เอามานี่เอาไว้ในเรือมา
แต่ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่คือภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือผู้โดยสาร ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติจำนวน 70 คน ที่เดินทางมากับเรือตองหนึ่งซึ่งเป็นเรือนอนโดยสาร เส้นทางสุราษฎร์ธานีและเกาะเต่า ที่ถูกคลื่นซัดจนเรือรั่วและล่มกลางทะเล บริเวณทางใต้ของหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันนี้ 22 ธันวาคม 2566 ขณะที่เรือนอนทองหนึ่งซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังเกาะเต่า พร้อมผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ 70 ชีวิต มาถึงบริเวณเกาะว่าวใหญ่ หมู่เกาะอ่างทอง เกิดคลื่นสูง 3-4 เมตร ความแรงของคลื่นทำให้เรือรั่ว และคลื่นซัดน้ำเข้าเรือ กัปตันเรือได้นำเรือเข้าบังลมบริเวณหลังเกาะห่างจากชายฝั่งประมาณ 8 ไมล์ทะเลท่ามกลางความตกใจของผู้โดยสาร หลังจากนั้นได้ขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกาะเต่า หลังจากรับแจ้ง ทีมกู้ภัยได้นำเรือสปีดโบ๊ทและเรือของผู้ประกอบการท่องเที่ยวไปช่วยเหลือทันที และสามารถช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งหมดได้อย่างปลอดภัย และนำกลับเข้าฝั่ง ส่วนเรือตองหนึ่งได้จมลงในเวลา 10 นาฬิกาวันเดียวกัน สำหรับเรือตองหนึ่งเป็นเรือโดยสารที่ทำจากไม้ ซึ่งเหลือให้บริการอยู่เพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น
เพราะว่าคลื่นแรงใช่ไหม
ครับ
ลำเลี้ยงเลยนะเรือประมาณสัก 60% เลยนะ น้ำเข้าประมาณ 60% เลยนะ
แจ้ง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 วิทยุนู่นเลย
ใช่ใช่
แจ้งแจ้ง เกาะเต่าเลย
ใช่ตอนนี้น้ำเข้าประมาณ